มาเต็มกับมือถั่วเอาเดียวแล้ว
สู้เอาบัดเดียวด้วย
เลย
จะกี่เก่งก็มูแท้
เจาะ เอามือฮุบเอาแบบนี้
คนเก่งกูมู
เจาะเจาะ
อืม
แต่เซ็งก็ยังเพิ่นเก่ง
ลงเลย ดึง
อืม
กูมู
ขึ้น
กับสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเบิดกูสู่สู่คนพ่อแม่พี่น้องกันเนาะ เปิดภาพมากะพี่น้องกันเนาะแปลกหูแปลกตาหน่อยนึงพี่น้องกันสำหรับคลิปนี้เนาะ เดินทางมาแต่พุ่นแหละพี่น้องหน้าเพกเนาะก่อนหนึ่งขอ สวัสดี และสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดกูสู่สู่คน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศนำเด้อพี่น้องกันเนาะ กะมาพบมาพ้อกับบ่ยาวเนาะพี่น้องมาหาทางน้องเตี้ยเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาเล่นเตอรนได้เลยพี่น้องเนาะ อาบน้ำกินนี่หาสิแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอาบน้ำปะเปยกินนี่พี่น้องเอ้ย
ป้าเปิด
เห็นได้เห็นได้กินนี่
เฮ็ดได้เฮ็ดได้
เห็นเรียบร้อย เห็นแล้ว
เลย
สบายดีเด้อ
อืม สบายดี
เฮ็ดปวกบ่
เลย
ปวกเฒ่าโอ้
มันเฒ่าอะไรมันคู่ว่าอะไร น้องเตี้ยกินแบบนี้น้องเตี้ยนะ
อืม
โตมันดีกะน้องเตี้ยขาย
น่ะ
เนี่ย <laughs> ขายหาจะเข้ามา
เดี๋ยว
มื่อนี้เราไปหา
นี่
เฮ้ยได้บ่
ได้ได้เต็มกระตา
ได้ ได้หลายบ่
ได้หลายเต็ม
ลายทำไร
ฮะ
ลายทำไร
เต็มกระตา
เต็มกระตาเลย เออแล้วพากันเฮ็ดจังซั่นน่ะหนึ่งหยังน่ะ
แกงเห็ด
แกงเฮ็ดคือต้มเฮ็ด
เห็ดเผิ่ง
โอ้ ต้มเฮ็ดป้าบ่รุ่นบ่ล่างเลยบ่ หม้อเพิ่นนี่ก็รุ่นแบบ อืมเฮ็ดเผิ่งลงพี่น้องเนาะ เผิ่งดงเผิ่งดำคัก
วันนี้ก็ได้หลายเติบ
ใช้
ขายไว้ล่ะ
ขายได้เท่าไหร่
ขายสามสิบห้า
โอ้ย นึกว่าสิได้ดีนะเนาะ อ่า
แม่นแหละมัน
เฮ็ด มันปลูกมันออกมาพี่น้อง มันแถวเตี้ยนี่ยังเนาะ ป้าแบบผู้บางคนเจ๊งนะ
เลย เลย
ไล่แล้วไล่แล้วผู้ได้เลยปลูกมันนี่ก็
แม่น
ผู้บ่ได้ก็ได้นะ
เลย
ปลูกมันนี่แต่
น้องเตี้ยก็ตายน้ำผูกไม้
ส่วนมากนะเขาเห็นมันตายหลายทั้งเจ๊งหลายคน
ตาย แม่นน้องเตี้ยก็ตายคือกัน
อืม
น่ะยังไว้ลายผู้ยังแต่แถวของยัง
เออเออเออ ต้มเฮ็ดพี่น้องเนาะ
ไม่เปิดเลยล่ะ
เห็ดเผิ่งเปล่า
ต้มจำแจ่วแล้วบัดนี้เนาะ <coughs> อืม
เลย
มาเห็นไหมมานั่งเด่นนะ <coughs> เห็ดปวก
แม่น
ปวกขาว
เลย
เออ
แต่ว่ามีแต่ที่ดินเนาะ
แถวนี้มันบ่ได้ออกบ่แถวใกล้ๆนี่
โอ้ยน้องเตี้ยไปเอาแต่เช้า
อยู่ไส
เตี้ยใกล้แล้ว
มีบ่แถวใกล้นี่
เมื่อกี้เจ้าคือไปสักลาย
เอ๊ถามได้บ่ถาม
น้องเห็นแต่สักลายื
อ ม โตตาบอดตะกี้
น้องเป็นตาบอดมันเป็นอะไรมันเป็น
เออ โอ้ยังเบิดเนาะ
เจ้ามายำใดก็ใช้แต่ชุงกันยาว
เห็นบ่ ก็ได้บ่เห็นเนาะ อ๋องามเลยนี่มันนี่ เอาเลย มันน้องเตี้ยใช้เจ้าไว้ให้ปัว
ปวก ปุ๊
ไกลบ่
ไกลเติบแล้วเกือบลงทาง
ไม่ใช่ เกือบลงทาง
เด้อ
โอ
มานี่เอื้อย้เขาลงทางปุ๊
แถวนี้บ่ได้ออกบ่แถวนี้
ลงปุ๊ บอบ่มี
จะหาอะไร
บ่มีนะ
อ๋อของชีวิตแท้
บ่หาบ่หาก็บ่มี
อืม โอ้เบียบเครือพี่น้องกันเนาะ เต็มอยู่ อ่า
เอาบ่
หาบ่ บ่อยากได้เบี้ยมันอยากได้หมากมันด้วย เบี้ยมันน่าได้กิน
หมากมันบ่มี
ฮะ
หมากมันบ่มี
หมากมันบ่มี ให้มันมีก่อนก็เฮ้ย
เดี๋ยวอย่าบังเหยียบบักแตงเลย
เออค่อยบ่เหยียบดอก
บักแตงประตู เขามาดินแถวนี้แล้วหายเหรอ
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
มันเขากับปลา
ไผเอาปลามาให้
ป้าปลานินเราซื้อมันนะเราไปตลาดแบบไปใช่หนีให้ติดหนีอีก
ที่นี่หยังเย็ก
ฮะ
ที่นี่หยัง
ปลาดาวแหละ ปลาดาวอยู่ตลาดนี้ตลาด
อืมเราให้เจ้าติดหนี้
โดยแล้วให้
ก็ดี
ไปใช่หนีไปให้ติดหนี
ก็ดีแหละเพิ่นให้ติดหนี้
บ่ติดหนีแล้วบ่ดี
ดี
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 บ่ดี
บ่ดีก็บ่ดี
เขาเอาเงินในใช้ใส่เขาจ้ะ
ฮะ
ป้าเขาจะเอาเงินในใช้ใส่ใส่เขาจ้ะ
ที่นี่เท่าไหร่
ฮะ
ที่นี่เท่าไหร่
ที่นี่สองแสน
โอ้ย
สี่โล
เจ้าขายเพชรเจ้าก็พอละ
บ่ฮอดสองแสนนะเห็นน้ำกระเป๋านะบ่ฮอดน้องแสน
เบิ่ง
หาสิบเพียงบ่ฮอด
เบิ่ง
ขายเฮ็ดได้ ฮะนะ
โอ้
หา
โอ้
เช้าหา สามสิบห้า
โอ้ ไส
สี่สิบ
เห็นบ่
สี่สิบเจ็ดพัน
ใช้สี่เจ็ด เห็นบ่ เออสี่เจ็ดพัน
สี่สิบเจ็ด
ยังบ่ฮอดเนาะ
นั่ง
เฮ็ดออกหลายบ่เตี้ย
ออกลายและคะแนนจะไปหา
หาอยู่ไสบัด
ให้โดนหมดแล้วไปบ่มืออื่น
บ่เด้อ จะหาสิมาจะมาได้ไสนี่นะ
มาแต่อาบน้ำเหมือนยังว่า
ไปไปหาเฮ็ดมาบ่ ไปอาบน้ำ แม่นบ่ หาเฮ็ดมาเลย
บอกไปหาเฮ็ดแล้วก็ขายเฮ็ดแล้วก็อาบน้ำ
อืมหาสิเบิดนี่บ่
เบิดมันกิน
เบิดกินนี่
ชาวบุญมาเมาเอา
สบุนมามาเอา
เลย
โว้ยเนาะซั่นก็บ่เบิดครับ
เอาเฮ็ดหมดบักหลายนี่มีแต่คนลังมาขาย
อืม
อันโต๊ะน้อยๆมันมันกินอย่างนี้จนเหลือ
อืม สบุนบ่มาเหมาเจ้านะ
โดย
อืมซั่นก็บ่เบิดครับ
โดย
อืม
เมาเฮาเบิดเลย
เบิดเลย
เหลือแต่ของจุ้มเอื้อย
เอ่อ
ขายของลุงเขาลุงให้ช่องพันกีบค่าขาย
อิหยังก็
ลุงให้ช่องพันกีบอ่ะค่าขาย
ไปให้
ฮะ
ไปไปให้
ลุง
ให้หน่อยแท้
เอาเราบ่มีเงินน้อย
อ๋อ เราตีหนีไปสิบ่
เลยเราบอกว่าใช้ชิป
อืม
ได้ช่องพันกีบ
อืม แม่นบ่
เลย
เอ่อ ใช้มือได้ในเฮือนในซันน่ะ
มาจัก
ฮะ
มาจัก
ใช้บ่จักกันไดบ่ได้ บ่ได้เห็นมาแจ้งข่าวหยังข่าว
แจ้งแล้ว
เพิ่นมาแต่ไส
คุณว่าว่าสิซื้อเสาเฮือน
โอ
เฮ็ดแบบขอ้งเยมู
เพิ่นว่านะ
เลย
อืม พระอาจารย์บ่
เลย
เออ อาๆๆแจ้งมื้อใดน่ะ
แจ้งแต่เมื่อหน้าผูก
โอ้ สิได้สาวเฮือนสาวซานแล้วบัดนี้
เลย
โอ้โต สิบ่ได้อยู่นี่แล้วตัวบัดนี้
มีแต่มาปลูกมันซื่อๆแหล้ว
มาปลูกมันแล้วก็ มานอนอยู่พุ่นบัดนี้
เลย
อา
ชำชีเอามันไปปลูกไว้กับมัน บัด มีงบกะ สิบเอาปลูกเคลื่อนน่ะได้ปะนี้
เออ
จะปลูกมันใช้
เออ
แล้วบ่มีหมองปลูกบัดนี้
อืม
บ่มีหมองปลูกเพื่อน
อือๆๆ
อันนี้ต้องปลูกอยู่พี่
หือ
ปลูกอยู่พี่
อืม
มัน มันยังเหลืออยู่นะ
โดย แม่นบ่นี่
แม่น
ลำมัน
ยังเหลือเท่านี้
โอ้ มันเจ้านี่ยังเนาะยังเบิดคุต้นพี่น้องเอ้ยเนาะ งามเลยมันน้องเตี้ยนี่เนาะมันเป็นน้ำดินบ่
นั่นน่ะก็ปลูกเต็งซื้อ
เอ่อ
ปลูกแล้ว
ปลูกเรียบร้อย
ตะกี้เบิดเลย
อืม ปีหน้านี่บ่อยากเว้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้าแล้วมากินแต่หมักอ่อนมันได้กี่
<laughs> ใช้ปลูกแล้ว
ปลูกแล้ว
ปลูกแตงอะ
ปลูกแล้วยังครบ
ปลูกอีกแล้ว อืม ปลูกเรื่อยปลูกเริงแท้
ปลูกแล้วปลูกแต่เมื่อวานนี่ปลูก
อืมอืม
ออกเปียไปเลยปลูกปลูกเมื่อเดียวออกมือปลูกเลย
มันก็ปลูกถ่านก็เฮ็ดเอาเงินไว้ไว้ไสเดี๋ยวนี้
ฮะ
เงิน
เงินกับไว้ท้อง
เงินเอาไว้ท้อง บ้า
<laughs>
<laughs> เงินก็ไว้กระเป๋า
เอาไว้กระเป๋าก็ชื่อเขาท้องนั่นแหละ
เออไว้ แล้วก็ไปซื้อกระท้องคือเก่า
เลย
อืม เว้าคือขนาดเว้าได้บ่แม่น
ให้ตู้ก็ได้อยู่ประมาณแสนหนึ่งบ่ชุ่มป่ามื้อนี้เราได้สามแสน
เฮ็ดนั่นบ่
โดย
โอ้ไปขายอยู่ไส
ค่าอยู่หนทาง
อืมคนเขามาซื้อหยาบหยาบไหมเนาะ
โดย
หลายบ่คนเขาไปซื้อ
เอื้อยตัวเป็นตุ่มแล้วก็แล้วก็ได้สามแสนคือกัน
ไผนะ ไผไผ
เอื้อย
อืมอืม
ตัวว่าว่าเราเป็นตุ่มนี่
ว่าเป็นตุ่มหยัง
มันเป็นตุ่มเป็นตุ่มมันนี่เป็นตุ่มก็เต้านุ่มนี่
แม่นบ่
โดย
เออ
เต็มกระตู
สร้างว่าแท้อือๆๆ
อันเราไปหาเฮ็ดเลย
อันว่าเจ้าขายพูดเท่าไรในพูดนั่นน่ะ
ฮะ
เจ้าขายห่อเท่าใด
สาวพัน
ห่อละซาว
โลชมกองใหญ่กับสามสิบ
โอ้เฮ็ดหยัง
เฮ็ดปวก
เฮ็ดปวก
โดยแล้วก็เฮ็ดผึ่ง
อืมเฮ็ดปวกเฮ็ดเผิ้ง
บางเทื่อก็เฮ็ดบิ๊ก
เฮ็ดบิ๊ก
โดย
โอ้ยเฮ็ดขมนั่นบ่
โดยมันบ่คม
เฮ็ดบิ๊กยังบ่ขม
บ่มันบ่มักขมปานใดแซ่บเด้
แซ่บบ่
โดย
มันเป็นดอกจั่งใด
เป็นดอกอันดอกสีอันนั้นเด้แต่บ่เคยกินค่ะบ่
อืมบ่บ่บ่เคยยังเบื่อบ่กล้ากิน
เอา หือถุงขาดนี่
ถุงขาด
เนี่ย
อืม
ดึงมันกินเอฟเลย
แล้วเพิ่นเฮ็ดรั้วเพิ่นย้านงัวมากินมันเพิ่นเด้เนาะแม่นบ่
เฮ็ดห่วงแต่หึงว่ะ
เฮ็ดถึงบ่
เฮ็ดถึงเติบ
อืม
เฮ็ดแต่เฮาปลูกมันบ่แหละเฮ็ดแล้วเราก็ปลูกมัน
แม่นบ่ อ๋องัวกินบ่มันนี่
บ่มันบ่มีทางมันบ่มีทางเข้า
โอ้ยแต่แต่มันกินแม่นบ่
เอาเข้ามามันกินเบิดเลยแหละ
กินเบิดแม่นบ่
เบิดเลยแหละ
เออ
แล้วมันอันใดมันเฮ็ดมุนไปเลย
หมุนเลย
ขาดมาขวัดมันเบิด
เออ
เลย
ตายเขารู้บัดนี้
แถวนั้นก็ว่าสิปลูกถั่วแล้วแหละ
อืม อืมแม่โทรมาหาอยู่บ่
ไปปลูกกันเด้
หึ
มันถั่วกำลังขึ้น
ปลูกบ่
เลย
แม่นเจ้าบ่ปลูก
ประตู
แม่นบ่ปลูกอะ
ประตู
ไม้มันตกลงไปซื่อจ้ะ
บ่กระปลูกอีหลี
แม่นสติแม่โทรมาหาอยู่บ่ช่วงนี้
โทรอยู่
โทรอยู่บ่เพิ่นบ่
โทรศัพท์กับไพ่ไพ่ช็อตเนี่ย
ไผสด
เฉียบบ่ได้โดน
สดบ่ได้รอเบิ่งรอเบิ่ง
มืด เอ๊ะเอ๊ะจงกับประตูให้ฮะ
โอ้หม้องปลูกถ่านพี่น้อง
แล้วปลูกไว้เลยแท้แถมแล้วขุดอันนู้นย่างปลูกไว้เลยนี่แล้วปลูกอีหลี
อืมเครื่องบักแตงก็มี
นี่แล้ว
กกพริกก็มี
แล้วปลูกนี่นะ
โอ้งาม
แล้วปลูกอันเดียวนี่
โอ้เครือเดียวงามเนาะเอองามในพี่น้องไอ้ต้นมัน
เอ๊ะเออ
อันนี้ปลูกใหม่ได้เนาะ
อ่าเหยียบไป
เยอะยังนะ
หืแนวครัวแล้ว
นี่คือนี่พี่น้องเอ้ยเนาะปลูกใหม่นี่อันนี่ติดเลยพี่น้องเอ้ย อ่าโอ้น้องเพิ่นปลูกเนาะงามงามงาม
อ่ะจะเหยียบ
เฮ้ย ข่อยเหยียบบ่
เด้
อ้าวเจ้ายังเหยียบ
เอาห้องไปเหยียบเหยียบไปใช้
เอ้าข่อยก็บ่เหยียบเหยียบใช่
เด้
ข่อยกันเด้
จะเหยียบไม่ใช่
เอ้า เจ้าเหยียบไปเจ้าเหยียบได้ใช่
เข้าไปเหยียบ
ข่อยก็บ่ได้เหยียบ
เด้
นั่นเด้ข่อยก็
อันนี้จะ
นี่เจ้าเหยียบอยู่บังนี่เขาเห็นอยู่กี่นี่ นี่นี่นี่เจ้าเหยียบนี่นี่
<laughs>
เฮ้ย
เอาเหยียบกวยเดียวจะเหยียบสอง
ข่อยก็เหยียบข่อยเลี้ยวคือกัน
กวยเดียว ห้อยปตีนอันเดียว
ปะปะปะ งามงามพี่น้องเนาะมัน
เอาห้อยสองห้อยสองเกิด
งามนี่มันน้องเตี้ยพี่น้องเนาะ
จะเหยียบ จะเหยียบมันน้ำมันแตกเกือบเลย
เออ พี่ต้นพริกก็มี เนาะโอ้ยบ่งเนาะตามทักบ่งเก่าตะกี้แล้วเตี้ย
โดย
เห็นปะ
เด็ดมือเด็ดมือ
เด็ดแล้วมันกระโปงเลยนะ
ปุ้ง
นี่เด็ดสิ เด็ดมันโป่งอีก <laughs> เตียงงงเงดที่คิดอย่างว่า ปะปะปะ
ไม่กินตับกับแต่หมัก นี่เจ้าอย่าว่าหญ้าเด้อนี่แม่นเบิดนี่มักแตง
อืม
มันก็แม่นนี่มันกำลังออก
แต่ปลูกบ่นี่
ฮะ
ปลูกปลูกบ่คือมันเกิดอย่างนั้น
ปลูกนี่
เห็นปะ
เด็
โอ้ยในมันตกลงซื่อกับว่าปลูก
โบถามว่าไม่ตู้เท่านั้น
ไผปลูก
พอตู้
เออ
พอตู้แล้วปลูกอีหลีแล้วปลูกมันไหนน่ะ
อืม
ทั่วบัดแถวเนี่ย
เห็นบ่ เออ
มันออกเองมันจะออกลายปะนะ
อ้าวเห็ดบ้านในมันไปซื่อเนาะไก่สะไอ้เตี้ย
โดย เห็นละฮะ
แต่หากมันหากมันหลายเนาะ
ลายแล้ว
ปีหน้าก็ไล่หัวหนึงนะนี่พี่น้องเนาะ เออ
เอออ่ะ
ลูกไปสนอนลูกโหลอยู่นี่
ฮะ หลานสองคน
หลานบ่
นอนเต็งกันนั่นแหละ
อืม
ยุงหลาย
เป็นรถใหม่เขาขี่ดีอยู่บ่
ทีดี
ขี่ดีอยู่บ่
เจ้าพาไปชื่อมิตรภาชิ่ง
มาบอกรับหลังกันนี่เนาะพาไปเลยว่าขายกันนี่เฮ้ย่
นี ว่ามาชิ่งเลยบัด
เอ้าตัวว่าสิ่งเนาะ
เอายันตกรถ
คือขนาด
ถุงยางมันเอาออกมาได้
งามนะ
ฮะตะกี้เล็บเจ้าคือยาว
เดี๋ยวข่อยมายามมาแซมกระตัดทิ่มเดี๋ยวเนาะ ป้านอนเกยหัวกันห่างกันแค่เล็กหน่อยนี่ นี่ ท่านอนเพิ่นนะพี่น้อง ท่านอน
ของ
เป็นอันนี้เนาะ อืม อันนั้นเฮ็ดกินเองบ่เฮ็ดเฮ็ดนะ
แม่น
อืม
มียังติดรถนี่
ยังก็ยากหรอก
จะถ่าย
กำลัง
เฮ็ดได้สิขายได้
ต้มเฮ็ดหนึ่งเฮ็ดพี่น้องกันเนาะ เออ เฮ็ดปวก
เฮ็ดพวก
เฮ็ดเฮ็ดได้กิน
ให้ทำเฮ็ดบิ๊กดีล่าง
แกง
แกงป้าเบิดด้วยแกงเบิดนี่
ยากแล้วมันถือกินอ่ะ
คือบ่
แกงดิกหน่อยเขาหลาย
นี่น่ะ
คือว่าแล้วเนาะมันบัดแล้วมันยุบลงเดียวเนาะ
แกงให้เด็กน้อยเด็กน้อยเขาเป็นยังไปหาเห็ดอยู่
อืม อ๋อ
เขาให้แกงให้
อ๋ออ๋ออ๋อ
กับเขามาไม่ได้ก็
พอดีเลยบ่
แบ่งพูดไปพูดมันมัด
พูดให้พูดมา
พูดถ้วยพูด
เออ
หากินเลยจ้ะ
ถ้วยกัน
บ่กินแล้วค่อยบ่ไหว
เอาไปหา
เฮ็ดออกลายอยู่แล้วเนาะ พอได้กินอยู่ติ จนเดือกินพอได้บ่พอได้ขาย
กินกินตัวขี้ไล่นี่นะตัวงามเขาก็ขายหมด
อยู่
เนี่ยป่อมีแต่กินนี่
ดินนั้นแต่ละดินแดงมันบ่อยากออกเลย
ตัว ตัวงามนะเฮา
ดินแดง
เอาไปขายเอาเงิน
ก็ว่าอยู่ว่าเขาล่างมันบ่สะอาด
อืม
ตัวเองล่างวันนี้คือเก่า
เฮ็ดผึ้งนั่นแกงแซ่บเฮาว่ะ
เอ้าบอกมืออื่น
อืมเฮ้ยสำข่อยยังข่อย
เออลืมว่ามืออื่นชาวบุญเราอยากได้
โอ้ยมืออื่นมันก็หมดแล้วมือนี้ก็ยังบานหมดละ
อืม มันเริ่มจากเบิดแล้วบ่
คันบ่ เห็ด
คำคำว่ามันตกลงมาใหม่เนี่ยเออไกล
ปวกไง
ไม่ยังว่า ตกลงมาอีกรอบนี้แล้วก็แดดอีกรอบนี้ถึงขี้ออกอีกพี่น้องเลยเนาะ
ออกเห็ดปวกไงแล้วบ่
เฮ็ดปวกใหญ่บ่บัดนี้
อันนี้เห็ดปวกโพนหน่อยๆมันอยู่ในโพน
อื ม ปวกขาว โมเมนต์มันเฮ็ดปวกไอ้พวกนี้โมเมนต์เฮ็ดปวกหมูอันนี้นะ
ปวกตัวดินเพียงกันโอ้
อ่า
หลายเลย
มันบ่
จุ่มอยู่ถ้าเอา มือเวนจุ่มอยู่เนี่ยกันนะเขาฮุบออกมาเต็มกับมือถั่วเอาเดียวแล้ว
โอ้ ย สู้เอาบ่เดียวด้วย
เลย
จะกี่เก่งกว่าหมู่แท้
เจาะ เอามือฮุบเอาแบบนี้
คนเก่งกว่าหมู่
เจาะเจาะ
อืม
แต่เซ็งก็ยังเพิ่นเก่ง
ลงเลย ดึง
อืม
กว่าหมู่
ขึ้นไป
ว่าอย่างก็จะเกินดอก <laughs> จะไปหาอีไสจะไปกับไผ
ไปกับ
เรื่อย
เอื้อย
อืม
เอื้อยแล้วไปน้ำผัวแล้วแหละ
เอ้า เคยบ่ได้ถามเรื่องไปหากับผัวยังไง <laughs> เคยถามว่าไปหาเฮ็ดกับผู้ใดผู้ใดละว่าล่ะผู้แม่นบ่น่ะ
แม่น
อืม
แม่นทุกคนไปหาเฮ็ดเมื่อกี้นี้ได้หลายมั้ยจ๊ะ
โอ้ หาเฮ็ดก็ได้เฮ็ดตัวสิได้หลายมาได้ไส
เก่งเก่งแล้วเนาะน้องเตี้ย
ก็ได้หลายเลยก็ไปหาเฮ็ด
น้องเตี้ยคนเก่งเหรอ
มัน
อืม
ฮะ
ละงามไหม
ก็แล้วหาเงินเดือนนะ
หาเฮ็ดบ่แม่นหาได้บ่แม่นได้หลาย
หาเงินเดือนได้น้องเตี้ยเพิ่น
หาเงินเดือนบ่
หาเฮ็ด
มื้ออื่นก็บ่ได้ไปตัวนี้วันเสาร์
บอกก็ว่าได้ไป
หาเฮ็ดเด้อมื้ออื่นเด้อ
ปิดเทอมเลย
ปิด เออปิดบ่ ช่วงนี้น่ะ
แล้ว
อืมที่ไหนอีก
ที่แล้วเขาพักสามเดือน
ป๊าด
หาเงิน
สิบ่ปึกบ่บัดนี้
บ่
ฮะ
ยังเฮียอะไรคือเก่า
สิบ่ปึกใช่บ่บัดนี้
เขียนชื่อเจ้าก็เป็น
ว้า
ขึ้นห้องประชองแล้ว
เป็นอะไรบ่ให้จะบอก
อืม
ได้ที่หนึ่งเลย
กู
เซ็งบ่ได้ตกปีนี้ แต่สิบสิบสิบ
บ่าว โอ้หนังสืองามเนาะหนังสือเพิ่นนี่
ได้สิบคะแนนสิบสิบ
เอ อเป็นดีเว้ย
สามเทื่อ
เออเก่งเกินนี่
สามเทื่อเซ็งเลย
ปลาปุ่นก็เป็น
เป็นเนาะเก่งเกินนี่
สามเทื่อเซ็งก็เพิ่นก็บ่ได้ตกคะแนน
อืม
ปีละห้องนะ
เขาเขียนเป็นด้วยว่าบุญ
โดยเป็นก็เป็นเก่งๆพยายาม
แต่ปีละห้องแล้วก็ดีแหละ
ละอุ่นเขาเป็นละอุ่น
ต่อไปเด้อลูกเด้อ อืมๆใช้
ละอุ่น
สระอุ่น อืม
คือตะบอนบุญบุญ
พอ เก่ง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 เนาะเอาสนับสนุนเด็กน้อยคนเก่งเก่ง
ปีหน้าก็ปสอง
อ่า
เขาเขียน
ปีฮื้อก็ป
อืม
สระไหน
สาม
เขาเขียนถ้วย
โดย
ถ้วยได้ สิบสิบ
อืม
บ่ได้ตกคะแนน
มีแต่หมู่และเทียแต่เบิ่งนำเฮา
งานบ่
เลย เป็น
อิ่ม กินข้าวหลาย สิเป็นหยัง
มันแล้วจะกินข้ามทำนี่
ช้ำใหญ่เนาะ
ปากน้อยกินข้ามบักใหญ่
เออ เฮ้ยฝากหน่อยสิอมหัวเจ้าเขาได้บ่โตแล้วนี่
บ่
อืมป้าจะป้า ว่าไปป้ากันนะเถอะเด้อ
เอาไปชื่อ
ซื้อระบาไปซื้ออาราบาบ่ได้พาไประบาเอาเงินให้ไปซื้อเอาเด้อ
เลย
เนาะเอาเงินเอาเนาะ พอระบาสิพาไปเด้อ พาสิพาไปซื้อบัด
ประตู
เออประตูพาไปเด้อ
เลย
เอาเราเอาให้เรามาเยี่ยมเจ้า ป้าไปกันเด้อประตูเด้อ โดยโดยโดยไปกันเด้อบ๊ายบาย
เลย ขอบคุณขอบคุณเด้อบ่าวเช้าที่เอาเงินให้น้องเตี้ย
เลย
แล้วหกพัน
โดย
มีแม่ให้สุขภาพเข้มแข็งให้อยู่มั่นคนยืนให้ร่ำให้รวยเดินทางปลอดภัยให้ได้ล้นเยขี่กระบูเด้อสาธุ
สาธุลูกไปไปใส่ไปแล้วบ๊ายบายลูก
บ๊ายบาย
โดยพี่น้องเลย คักแค่
แต่ไม่ไรไม่ไร
<laughs>
ผมจะมาคือว่าตัดนะ
เออเดี๋ยวว่าอยากตัดอยู่ได้แล้วว่าหาผมมีเวลาตัดผมไปเทื่อ
เนี่ยไปตัด
เออเนาะอยากตัดอยู่เที่ยเลย
พระบุญได้ปะ
จังว่านี่ท่านนี่ป้าจนต้องท่วงน้องเตี้ยท่วงว่าผมคือบ่ตัดผมพี่น้องไอ้บ่ยาวก็ได้เนาะ อยากตัดอยู่ได้พี่น้องเลยเนาะ
อ้าวเรือกระเป๋าละ
เหลือกระเป๋าแล้วมาขึ้นจัน
นี่
ไม่ <laughs> เอากูกัดกูปั๊บกัน มาเจอกันพี่น้องกันเนาะเอาไปก่อนนะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดกุสู่ทุกคนนะพี่น้องเนาะ ที่เข้ามาติดตามนะครับชมคลิปของมายาวคือเก่าคือเดิมถ้าว่าบ่ถึกบ่ต้องบ่จบบ่งามในคลิปนี้ก็กราบขอโทษขออภัยมาเยี่ยมมายามทางน้องเตี้ยเพิ่นเนาะก็ต้องยินดีนำทางน้องเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยที่ มายาวเห็นอ่าได้ยินข่าวว่าทางพระอาจารย์เพิ่นสิซื้อเสาเพิ่นเสาซ่านให้มั้งพี่น้องเนาะเอาดีมกดีใจนำเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ย ไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเจอกันในคลิปหน้าพี่น้องสบายดี